กินข้าวเด้อพี่น้องแกง แกงหยังในป้อมนี่
แกงเห็ด
โอ้ยแกงเฮ็ดใส่อันบักฟักบ่
อืม
นั่นแหละแซ่บควนออกห่วยๆอยู่ อันนี้ก็ตำบักทั่วบักทั่วในสวนนะพี่น้องเด้อ อันนี้หมู หมูในซองแข็งบ่แม่นหมูอันในฟาร์มเด้อค่ะบ่มีฟาร์มหรอก มากินข้าว ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อยไปหาเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดจักดอกดอก ไปเสียเที่ยวเมื่อวานก็เสียเที่ยวมื้อนี้ก็เสียเที่ยว เฮ้ยก็ได้แต่ปลาแหล้วมาให้เบิ่ง เนาะมากินข้าวนำกัน โอ๊ยพี่น้องเอ้ยขอยกินข้าวเกือบอิ่มแล้วขอยลืมกดกล้อง ขาประจำข่อย มาเป็นนั่นว่าคำใหญ่ๆได้อว่าจะ <laughs> ขอกินอ่างพวกแก้วคำแรกเพราะว่าคำใหญ่ๆขอยมาเบิ่งเอ้าลืมกดกล้องอีกแล้ว โอ้ย กลับมาคำใหญ่เริ่มต้น ใหญ่หลายคำทองใครก็สิแตกแล้ว
อืม
ประจำเลยมีอยู่เที่ยงหนึ่งกินจนอิ่มก็ลืมกดกล่อง สิ
ก็ยัง
สิมาเริ่มต้นกินอีกครับกูไม่ไหวแล้ว
ก็ยัง คือเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วแล้วเริ่มกดมาเขาอะเนาะ
คือ โอ้ยประจำมาเฮ็ดคลิป คลิปเค้กกล้วยหอมเฮ็ดแล้วพอดีมาเบิ่งเอาลืมกดกล่องต้องมาเริ่มต้นเฮ็ดใหม่
อืม
เฮ็ดสองเที่ยวแล้วน่ะ
อันแรกว่าแต่หนูลืมไหล <laughs> ว่าเลิกซักผ้าโรงงานอยู่โรงเรียนเนาะ ไผก็ว่าไผแกนั่นน่ะเอาไปถูไทยอ้าวมันก็ยังคือเขาเอาทางเฮ้ยลืมว่ะดิ
กินคำใหญ่ๆให้ เอฟ ซี เบิ่งลืมกดกล่อง
อย่าคำเงี้ยหลายมันฮ้อน
ว้าย
มันนั่นหนูเอาลองมาตำส้มเบิ่งมาไก่สักขวดนะ
อืม โอเคป่ะ
อยากอยู่ทำมันนิ่ม
อย่าพี่พี่มักนิ่มๆเหมือนกันแหละ
อืม รสชาติมันรสชาติมันบ่เป็นอย่างไรรสชาติมันก็ได้อยู่
อืม
ก็มันนิ่ม มันก็ถึงแบบเส้นแข็งๆแล้วเนาะ
อืมบ่ พี่มักนิ่มๆมันทีละ บะฮุงมันแข็งโพดอืมยำบ่ขาด
อืม กินอิ่มกระโดดขึ้นรถย่อยในรถเฮ็ดงานต่อ <laughs> สบายใจแล้วมันมาโตนลูกสาวเมื่อวานน่ะ
อืม
อืมเฮ็ดงานก็คิดนำตลอด <laughs> น้องในโตนซาดพี่ ข้าวเหนียวหมูทอด มันกระสอบเข้าแทบสายเลย อยากแข็งแล้ว
อืมพอดีละ
มันค่อยได้กิน เรื่องไปหาหมอคนเฝ้า เลือดจะโดนพักเอาไว้แล้วก็ไปตัว ตรวจเช็คเลือด เกล็ดเลือดต่ำ มันตกบ่ตกฝนมั้งเนี่ยหรือมันขึ้น
พันธาเท่านั้นล่ะ
อืม
สรุปแล้วก็บ่ตกหรอก
มันรู้ถึงว่าตกขึ้นฟ้าห้องตกอย่างแห้งทั้งคือ ยอดเอา ตกแห้งอยู่ช่วงบิล้นช่วงกันเกิด มาฮอดบ้านหนูยอดเอาพี่ลิ้นเอา
อืม
ปวดกำลังออกไปเก็บบันกันบ่มาโป้แบนละ ออกไปแล้วฝนดินอ่ะพอเขามาฝนตุดอยู่ตกเฮ้ยกันมา <laughs> ให้อยากเฮ็ดมาได้
อืมโอสว่างเนี่ยวืออยู่ สอนสดบ่ทันใจเนาะพี่น้องเนาะก็แม่นถ้วยนี่แหละ
คือใจคือใจรอดในวัยรุ่นนะ
สอนมันกันใหญ่อยู่แต่ว่าแปะๆเบิ่งเนี่ย
ไอ้กินพอตอนแกงวันโน้ติ
เอายกถ้วยสดโลด แต่เฮาออกลูกแม่ลูกอ่อนเฮาก็ยังเอาถ้วยดอกสดน้ำร้อน บ่ได้เอาช้อนสด <laughs> ว่าเจ้าสิเถียงข่อยเมียเจ้าเอาลูกเอาช้อนสดน้ำร้อนบ่
เพิ่นมีถั่วกาไก่เนาะสมัยก่อนเนาะ
อืม
จำได้เพิ่นอยู่ไฟเพิ่นเอาถั่วกาไก่ ตักใส่น้ำร้อนแล้วก็โซดร้อนๆมา
อืม
อู้โดนเนี่ยบ่ค่อยเห็นเขียวถั่วกาไก่เนาะสมัยก่อนใส่อยู่ บ้านหนูบ่มีก็ถั่วกาไก่นะ
บ้านพี่ยังมีอยู่บ้านพี่มันติดเขมรติดอัน
อืม สมัยก่อนโอ้ยถั่วกาไก่กะ
ช่องจอมฮะ
เออเออ
ไปซื้อถ้วยช่องจอมมาใส่ถ้วยช่องจอมมันสวยกาไก่ทึก
อืม สามสังกะสีสมัยก่อนเนาะสีเหลืองสีเขียวเนาะ หนูปั้น
โอ้ยมีแห้ง
หนูปั้นมะเขือเทศไส้มาออกเปรี้ยวๆหน่อย ทำน้ำพริกแกงเลย
อืม สองคนกับ สองคนก็ตีบเขาบางไงมึงพี่น้อง กินแล้วก็สิไปก่อสร้าง มาดาม มาดามต่างประเทศ มาดามอันอยู่เมืองนอก บ่คือมาดามเมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อมาดามเมืองไทยกินแล้วกับเขาร้านเสริมสวยเด้อจ้ะ อยู่นี่คันบ่เขาป่าหาเฮ็ดกับเขาเฮ็ดงาน มาดามเมืองนอกคักอีหลี มาอยู่เมืองนอกคิดว่าจะสำบาย กินกับพ่อปานชกมวย กินก็บ่ได้กินบัดนี้ ค่อยๆป้อนเขาเพื่อนมาดามเมืองไทยหรอก
แกเขาก็จะกินเฝ้าและน้ำกล้วย
อืม
<laughs> บ้านเขาน่ะ น้ำกล้วยมันเสียเฝ้ากินและน้ำก้นกล้วย
อืม กินเขาวอยู่นี่กัน มาดามอยู่อันต่างประเทศน่ะกินข้าวพ่อปานซกมวยเด้อพี่น้อง ยัดใส่ยัดขวยัดขวยัดใส่น็อกเอาท์ไปแล่นไปเฮ็ดงานบัดนี้ ไผบ่มีแขวก็เตะทางนั้นเตะทางนี้เกินลึบ <laughs> กินบ่สุภาพก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนี่มันเป็นการแสดง โปรดใช้ อิหยัง โปรดใช้ วิจารณญาณ บอกบ่ออก
วิจารณญาณ
อืมวิ บ่บอก ในการชมเนาะ
อืม
บอกกับผัว เพิ่นมาตัดเสื้อผ้า ไปรีดผ้าให้เพิ่นน่ะนะ
อืม
ค่อย รีดแล้วปุ๊บเพิ่นก็ขนขึ้นรถจังซี่นะพับขนขึ้น ทางเมียก็เลยว่า ยามข่อยจะตู้ชั่วแล้วเจ้าอย่าฟ้าวขึ้นรถ
หัวงงเลยจ้ะ
เราก็เห็นหน้าเบ้อเบ้อ อันย่ำข่อยย่ำข่อยศัตรูซั่วแล้วเจ้า เจ้าอย่าฟ้าวพับมันยับ ให้มันเย็นก่อน ให้มันเย็นก่อนเพิ่นก็เพิ่นก็เห็นหน้าเบ้อเบ้อ
งงเลยแต่ผู้ฟังอ่ะ
อันทางเมียเห็นหน้าผัวเบ้อเบ้อ เจ้าเข้าใจข่อยบ่นี่ เจ้าเข้าใจข่อยบ่นี่อันทางผัว ข่อยพยายามที่เข้าใจ
คนละเรื่องเรื่องเดียวกันน่ะ
คนละเรื่อง ข่อยพยายามที่เข้าใจเจ้า มัน
แต่ขอยยังติด
มันบ่
ปฏิดปะตอว่าถึก
มันก็คันมึงบ่เข้าใจกูมึงตาย
เป็นหนูก็งงกันละเอ้ารีดผ้าคือเอาให้ดูดฝุ่นมาติเนาะ
เพราะว่า ภาษาเพิ่นเนาะพี่น้องดูดฝุ่นกับรีดผ้าเนี่ยมันคล้ายๆกันเข้าใจบ่เราคอยเอาคำว่านี้มาร่วม คอยหมายความว่า คันคอยอันรีดเสื้อเจ้าแล้วนี่ปล่อยให้เสื้อมันเย็นซะก่อนเจ้าจังพับลงกระเป๋าจังซี่นะ คันแม่นเสื้อผ้ามันยังร้อนๆอยู่เจ้าพับลงกระเป๋าจังซี่ เสื้อมันสิยับบัดนี้ภาษาเพิ่นดูดฝุ่นกับอัน รีดผ้ามันมันคล้ายๆกันข่อยเลยเอาคำดูดฝุ่นนี่แหละมาเว้า มาถามเพิ่นน่ะนะมาบอกเพิ่น ทีหลังอีเฮ็ดจังซี่อีกว่าซั่น หน้าเพิ่นก็เว้อๆเพิ่นก็งงเนาะงงเมียกูเว้าอีหยังวะก่อน เว้าเรื่องดูดเรื่องดูดฝุ่นคือคือคือผ้ายับว่าซั่นดอกเพิ่นก็งงเนาะข่อยก็ขู่เพิ่นนะว่าเจ้าเข้าใจข่อยบ่นี่ข่อยเว้านี่เจ้าเข้าใจข่อยบ่ เพิ่นว่าข่อยพยายามสิเข้าใจเจ้าบ่เข้าใจข่อยเจ้าตายแล้วบัดนี้ <laughs> เข้าใจแล้วว่าซั่น เข้าใจแล้วว่าซั่น
ว่าผิดทั้งคู่เขาอีก
โอ้ย พอแต่ข่อยคิดบัดนี้ว่าเจ้าฮู้บ่เจ้าเว้าหยังออกไปเพิ่นว่า ฮู้ ข่อยรีดผ้าให้เจ้าบ่แม่นเจ้าว่าเจ้าดูดฝุ่นว่าซั่น <laughs> โอ้ยข่อยคิดได้ข่อยหัวหีดท้องหีดใส่ จังซี่แหละภาษา ผัวเมียคันบ่เข้าใจกันอีหลีนี่ผิดกันทะเลาะกันเลิกกันอีหลีล่ะพี่น้อง จำสมัยตะกี้ไปเรียน ครูเพิ่นสอนเรื่องหน้าต่าง ข่อยกับพูน นั่งเครื่องไปฝรั่งเศสไปเก็บอัน ไปเก็บองุ่น เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นอันวินดัวเพิ่นเอิ้นอันองุ่นนั่นนะวินดัว บัดนี้หน้าต่างเพิ่นก็วินรัวว่าซั่นนะ ข่อยฟังมันเป็นภาษาเดียวกันเพิ่นเว้าเพิ่นสอนเรื่องหน้าต่างข่อยก็เข้าป่าเก็บองุ่น <laughs> ภาษาเพิ่นน่ะนะ ข่อยได้ฉลาดเกินครู <laughs> ไปพ้อครูของสองมือ เว้าเรื่องเรียน หัวกันหีดท้องหีดใส่ผู้ใดเห็นก็แต่เลี้ยวมาเบิ่งเดี๋ยวมันข่อยหัวควันแห้ง ยามข่อยหัวเราะเนี่ย ขอบ่ปิดเด้อเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะข่อยผู้ใดก็จะเข้าใจเบิด ภาษาเดียวกัน ฝรั่งหัวเราะข่อยก็เข้าใจได้ว่าเออเขาหัวเราะ <laughs> ข่อยหัวเราะฝรั่งก็เข้าใจ แปลกเนาะคนละภาษาแต่หัวเราะอันเดียวกันเนาะ ไม่คิดไม่แปลกไม่ยิ่งคิดก็ยิ่งแปลก
ดูแล้วผมฮอตแรงคนรักข้าวเหนียวอุดแล้ว
อืม นกค่าบอลเฮ็ดงานให้กินข้าวเหนียวหลายปาน
โอ้ยหนูบ่เอาได้พี่หนูได้แค่อุดเท่านั้นละถ้ากินหลายๆแล้วมันย่อยยาก
อืม บางอย่างมันมื่นตาบ่ขึ้นพร้อม
อืม ย่อยย่อยยากนะมันอยู่แน่นท้องไง
อืม
กินแล้วก็ง่วงนอนทันที คันอ้ายหนูนี่คันมึงข้าวเหนียวนี่โอ้ยบ่ต้องไปใส่ดอกมื้อเนี่ยนอน
อัน หมู่พวกทั้งหลายมื้อนี้ข้อยบ่ได้ไปหาบ่ได้ไปแวะบ่ได้ไปเยี่ยม เยือนผู้ใดเด้อมื้อนี้ข้อยเฮ็ดงานหลายมื้อนี้ ข้อยสิกินข้าวแล้วข้อยก็ไปต่อ บ่มีเวลาไปหาไผเด้อช่วงนี้ เดี๋ยวถ้าข้อยอั่น มีเวลาข้อยก็สิแว่น ได้มอเตอร์ไซค์น้อยคันหนึ่งข้อยสิแว่นแว่นแว่นไปทุกบ้านเลย
ซื้อมอไซค์ลูกซ้ายหนูเนี่ย
อืม
<laughs> จอดเต็มเลย มีการซ่อมให้ด้วย
หาเงินก่อน เดี๋ยวบ้านบ่แล้ว <coughs> สร้างบ้านอยู่ เริ่มอิ่มแล้ว บ่อิ่มจังได แกงก็ตั้งสามถ้วยพุ่น สดเอาสดเอา สดเอาอันฮ้อนฮ้อนฮ้อน เมื่อยๆมันก็มีแห้งอยู่ตัวละ ข่อยอันกินเค็มได้จักหน่อยเนาะข่อยก็สิเหยาะน้ำปลาจักหน่อย ไปจักนาทีละอีกนาทีหนึ่งข่อยก็สิอำลาพวกเจ้าไปเด้อ สิฟ้าวไปเฮ็ดงานอีกนาทีหนึ่ง ข่อยก็สิไปแล้ว
ค่ะ
โอ้ยมีแห้ง
ขนาดขนาดได้
อืม
กินเผ็ดแล้วขี้มูกไหล
อืม เริ่มร้อน
โอ้ก็ทั้งฮอตทั้งเผ็ดเนาะ หน้าเพิ่นเป็นบ้าว ตำส้มหุงข้าวฮ้อนๆกินยามเว็น เผ็ดหลายทั้งเขาก็ฮ้อนไห้ไหม <laughs> คนหนุ่มเด้อน่ะไห้ ตาหาหัวมึง สมบักหัวก็แซ่บ เขาก็ฮ้อนทั้งว่านั่งไห้ใจหีได้ละ
โอ้ยร้อน ออกฤทธิ์แล้วพี่น้อง
อิ่มแล้วบัดนี้
อืม อืม
พริกนูบ่ อันนี้มันนี่สุกทันไม่รู้นะต้น น้อยใหญ่เลี้ยวน่ะ
อืมเห็นอยู่ บักขอกบักเขืองสิกะสุกบ่ทันดอกมะนาวก่อนพี่น้อง
มะเขือเทศมันปลูก
อืม
มะเขือเทศได้กินหลายงวดแล้วพี่แต่ข้างนอกน่ะมันเป็นมันที่หลัง
อืม ข้างนอกมันแบบ
มันไม่ได้ห้อนแต่ข้างในเนี่ยเก็บกินหลายที่แล้ว
คัน อืม
ดกดกด้วยนะ แต่แมงก็ปวนหลายแมงนะอย่างดูดูหน่วยมันละมันล้นดำล้นหมด
ของพี่ปลูกบ่เคยกินหรอกพี่บ่มีห้องกระจก ก็แต่ข้าวหน้าหนาวก็กำลังเหลือง
นี่ปีนี้หนูร้องปลูกข้างนอกได้กินนะพี่
ก็ข้าวหน้าหนาว อืม
กินบ่ดกดกนะ ขนาดปลูกแซมไอ้ต้นข้าวโพดไว้น่ะ
ปีนี้มันแดด มันแรงพร้อมไปเนี่ย
อืม มันไม่ค่อยหนาว
อืม อืม
ทุกปีเนี่ยนะ แต่แปลกนะดูประเทศจีนประเทศเกาหลี เขาคือปลูกได้ มันฮ้อนโดนกว่ากันจริงๆเขาปลูกผักผักคือไทยเขาได้มะมะเขือบักพริกยังไงเขาปลูกส่วนสุกแดงเป็นแต่นั่นของเขาเด้แต่นาหิมะเขาก็ลงหิมะบนได้ล่ะ
สิแม่นอยู่ อืมอืมอืม อืม
หนูก็เลยสงสัยมันเป็นอาการแบบใดแท้นะพี่เด้อ
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ อิ่มแล้วสิฝากไปเฮ็ดงานลาไปก่อนค่ะพ้อกันคลิปใหม่เนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้า ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ